สวัสดีจ้า มาเปิดคลิปกันที่สตรอเบอรี่รูปหัวใจของเรานะคะ พาพี่น้องเด็ดอีกแล้วจ้าวันนี้ ลูกนี้มี FC จองนะคะ ใครนั้นเดี๋ยวเอ่ยชื่อตอนชิมนะ บรรยากาศหลังฝนตกจ้าพี่น้อง ลูกใหญ่มาก จ้ะอันนี้ก็ยังไม่สุกดี เดี๋ยวเอาลูกล่าง ลูกล่างน่าจะสุกแล้ว ดูพี่น้อง สะอาดบริสุทธิ์มากๆ นี่ไม่เปื้อนดินเปื้อนฝุ่นเลย <laughs> ว้ายสุดยอดสุดยอด ลูกไหนที่เรายังไม่เก็บเราก็อย่าไปถูกมันนะคะ ขอโชว์กิ่งนี้หน่อยดู โอ้ยพี่น้อง นี่ก็เก็บได้แล้วค่ะ นี่เก็บได้แล้ว โชว์ไว้ก่อนเอาไว้ก่อนไว้ก่อน ปีนี้สตรอเบอรี่ของเราสุดยอดมากน้องจ๋า ลูกสวยเต็ง ลูกนี้ยังไม่แดง เก็บไว้ก่อน แต่อันนี้เป็นแปลงเก่านะ ลูกก็แบบนี้เลยนี่บนฟางอดโปดเอ็ดเป็ดเลยพี่น้องเอ้ย ดกมากพี่น้องจ๋าดกตั้งกล้องลำบากเลย ตั้งตรงไหนก็ถูกลูก พยายามแหวกขากล้องนะ โอ้ยใจละลาย โอ้ยสุกเยอะมาก รูปหัวใจของเรามาแล้วเยอะ เยอะมากเลยพี่น้องจ้า ตื่นเต้นตื่นเต้น ถ้าเริ่มสุกแล้วก็เก็บเลยนะ ถ้าเราปล่อยให้มันสุกเน่า มันจะได้กลิ่น แล้วมาเลยนะพวกทากจ้ะ ตอนนี้ผลไม้ของเราแบบว่า สะอาดบริสุทธิ์มากพี่น้องเอ๋ย <laughs> โอ้ยคัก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  โอ้ยพี่น้องจ๋าวันนี้ เก็บไม่หมดนะเก็บไม่หมดจ้ะ ยังเหลืออีกเยอะเลยเอารุ่นนี้ไปกินก่อน <laughs> เดี๋ยวเก็บรุ่นต่อไปนะโอ้โห มีแต่ก้นงามๆเม็ดโตๆเลยแหละรุ่นต่อไปนะพี่น้องจ๋า รุ่นนี้รุ่นนี้ นี่จ้ะรุ่นนี้จ้ะ สองลูกนั้นก็สุกแล้ว โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> ยิ่งเก็บยิ่งเห็นจ้าแดงเต็มเลยพี่น้องจ๋า กล้องไปยังไงนี่ <laughs> ตั้งกล้องทางปีนจ้ะ มีแสงแดดมาจ้ะ ตอนนี้ทากก็จะมาไล่ <laughs> ลิ้นก็จะมาไล่แล้ว จ้าพี่น้องเดี๋ยวออกจากแป้งก่อนนะโอ้โหยิ่งเก็บยิ่งเพลินจ้ะ รุ่นต่อไปนะก้นใหญ่ๆงามๆนั้นใครจะจองคะเนี่ยจองไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมรูปหัวใจที่คุณพี่สมจิตเพชรทอง จองเอาไว้นะคะบอกว่าชิม ให้ FC ทุกท่านชมด้วยนะเดี๋ยวทานเผื่อทุกท่านเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เนี่ยรุ่นนี้รุ่นนี้ทั้งนั้นเลยนะ เพราะว่าเขาเริ่ม สุกครึ่งหนึ่งแล้วจ้าใครจองใครจองจองมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะชิมเผื่อในคลิปถัดๆไปจ้า อู้ ว้าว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  จ้าพี่น้องจ้าดูสตรอเบอรี่ของเราจ้า มาเก็บภาพสักหน่อยนึงนะคะ ที่สวนผักของเรานะคะ ก่อนที่จะเก็บสตรอเบอรี่ก็คือหอมจะปลูก ดอกกุหลาบพันปีนะคะ แต่ว่าจอบหักค่ะ ก็เลยคุณเลมโบ้ก็เลยทำให้ใหม่นะคะ ก็เลยเปลี่ยนแผนมา พาพี่น้องเก็บสตรอเบอรี่นี่แหละจ้ะ เนื้อเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูลูกนี้เลย ผ่าหัวใจกันเลยจ้ะ ว้าว โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด ว้าว พี่น้องจ๋ามาทานด้วยกันนะคะในมุมนี้เลยพี่น้อง หนาว <laughs> นี่เลยจ้า รูปหัวใจนะคะ จัดให้ตามคำขอของคุณพี่ สมจิตเพชรทองนะคะ นามสกุลดีมากๆเลย หอมจะทานเผื่อ FC ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ หวานหอมอีกแล้ว สุดยอดจ้ะ วันนี้พี่โบเขาไม่ค่อยแข็งแรงนะทุกคน เขากลับมาเขาหนาว กลับมาจากทำงานเขาหนาว รูปหัวใจจ้ะ จ้ะเดี๋ยวหอมขอเข้าไปดูแลคุณแลมโบ้ก่อนนะคะถามว่าแกจะไปทำงานหรือเปล่าแกก็บอกว่าแกจะไปทำงานนะคะ บอกว่าทำไมไม่ลาเขาบอกว่าไม่ได้ลาล่วงหน้าเขาอาจจะ กลับก่อนถ้าเขาไม่ไหวนะคะ ก็ยังเก่งแล้วก็แข็งแรง <laughs> ยังเก่งแล้วก็ใจสู้เหมือนเดิมนะคะพี่โบ วันนี้หอมก็ทำงานตากฝนอยู่ทั้งวันเลยค่ะ ก็ ก่อนที่จะทำคลิปเก็บสตรอเบอรี่นี่คือทำเยอะมากเพราะว่า ด้ามจอบมันหักค่ะแล้วก็เลยรอให้คุณแลมโบ้มาทำให้เพราะว่าเขาต้องใช้สกรูใช้อะไรแล้วมีเครื่องตัด ในส่วนที่ด้ามมันหักนะคะเอาออกค่ะ หอมก็หนาวๆนะคะวันนี้ก็ได้พาพี่น้องเก็บสตรอเบอรี่รัวๆนะคะสตรอเบอรี่ของเราก็มีหลายท่านนะถามมาว่า ปลูกยังไงมันถึงได้ลูกโตลูกสวย หอมก็ปลูกแล้วก็ดูแลอย่างที่พี่น้องเห็นนะ แล้วก็รดด้วยน้ำบ่อปลาจ้ะแล้วบ้านเราก็ใช้น้ำบาดาลนะคะก็ดูแลเขาอย่างดีนะคะไม่ว่าจะเป็นรดน้ำพรวนดินแล้วก็ ถอนยุงถอนหญ้าอย่างที่พี่น้องเห็นนะคะจากปีนี้สตรอเบอรี่ของเรามาแบบว่า โอเคมากจนคุณเลมโบ้บอกว่าโหมันทำไมลูกใหญ่จัง เพราะว่า แปลงเพิ่งทำ ต้นเล็กๆแต่ลูกใหญ่มากค่ะมันมีทั้งหมด4สายพันธุ์นะ เป็นพันธุ์พื้นเมืองของสวีเดนค่ะคนสวีเดนเขาจะรู้ว่า รสชาติของสตรอเบอรี่ของประเทศสวีเดนมันจะไม่เหมือนที่นำเข้านะคะ มันจะ มีรสชาติจัดๆอ่ะก็คือ ตอนแรกหอมก็คิดว่าสตรอเบอรี่มันก็คือสตรอเบอรี่นะคะมันก็จะเหมือนกันนะคะพอดี ดูในข่าว ทีวีนะคะว่า มี คนทางต่างชาตินะคะเข้ามาขายอยู่ตามริมถนนนะ แต่เขาก็เสียภาษีนั่นแหละนะคะเขาก็ตั้ง ร่มกลางแล้วก็ขายอยู่ริมถนนแต่ว่าใช้กล่องของสวีเดนค่ะแต่ว่าผลไม้มันเป็นผลไม้มาเป็นนำเข้านะคะราคา มันจะต่างกันรสชาติมันจะต่างกันค่ะ ทีนี้พอเขาชิมแล้วมันไม่ใช่มันก็เลยกลายมีการแจ้งจับ กันนะคะก็เลยถึงได้รู้ว่าอ๋อ ประเทศสวีเดนก็คือ เขาจะมีสตรอเบอรี่รสชาติของสวีเดน นี่คือรสชาติของสวีเดนนะคะ4สายพันธุ์ที่ได้มา ต่างวาระต่างกรรมนะคะ ก็มาขยายได้จนได้แปลงแบบนี้ค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้ะ ก็อย่าเจ็บอย่าป่วยค่ะ ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะคะ วันนี้หวังว่าคงจะสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องที่น่ารักทุกท่านที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจแล้วก็ลุ้นๆว่า รอเก็บสตรอเบอรี่ไปพร้อมๆกันก่อนที่จะพาเก็บเห็ดและเก็บผลไม้จ้ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า พอจะลาคลิปมีแสงแดดพี่น้องธรรมชาติใจดำมาก <laughs> บ๊ายบายจ้า